จอแก้วเดือด ช่อง7ช่อง3เรื่องไหนมาแรงโกยเรตติ้งจากผู้ชม ต้องบอกว่าเป็นละครช่วง prime time หมัดเด็ดถูกเข็นลงให้รับชมพร้อมกันในล็อตคืนวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์สำหรับสองช่องยักษ์ใหญ่กับละครสองเรื่องสองรส เริ่มจากวิกหมอชิต ส่งละครบู๊เรื่องเผาขน นำแสดงโดยเข้มหัสวีร์ อ๊อฟชนะพล การ์ตูนณัชชา บู๊กันกระห่ำเรตติ้งปังในทุกๆตอน ด้านวิก3พระราม4ส่งมนต์รักหนองผักกะแยง เปิดตัวนักแสดงบ้านใหม่ของโบเมลดาประกบกับณเดชน์คูกิมิยะ เปิดเรตติ้งของละครทั้งสองเรื่อง ละครเรื่องเผาขน เรตติ้งได้ 5.3 5.1 4.8 ส่วนมนต์รักหนองผักกะแยง ได้ไปที่ 4.1 4.0 4.1 งานนี้บอกเลยว่ากำไรตกอยู่ที่คนดูจริงๆ เปิดช่องไหนก็มันสุดๆ